หน้าตาอิดโรยมาหลายวันนะคะ เราก็ยังสงสัยทำไมหน้าตาเราโรยๆเสร็จแล้วก็มาวันนี้ก็เลยรู้แล้วว่าไม่สบายปวดหัวตัวร้อนขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันจะแสดงออกที่หน้าตาก่อน แล้วก็ปวดหัวเพลียปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังค่ะ กดติดตามนะคะ แล้วตามมาชมกันต่อค่ะ มาค่ะ ตามมาชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะ คุยกันนี่ช่วงบ่ายเย็นแล้วนะคะ ไม่สบายค่ะ เมื่อวานก่อนที่คุยไว้อะ <coughs> เราก็ทานยาเลยนะคะ ทานยาไปก็ค่อยยังชั่วพอกลางคืนหมดฤทธิ์ยาก็เอาอีกปวดหัว เป็นไข้หวัดแน่ๆปวดหัวอยู่ที่หน้าผากเนี่ยนะคะ เราก็สังเกตเอ๊ะมี 2-3 วันแล้วหน้าตาเราทำไมมันอิดโรยจัง เพื่อนๆอาจจะดูคลิปแล้วก็คงจะเห็นมันจะมีวันที่หน้าตามันจะอิดโรยแล้วบอกเอ๊ะทั้งๆที่เราก็นอนอิ่มเนี่ยนะคะ ร่างกายมันจะแสดงมาจากภายในนะคะ เนี่ยแล้วเราก็เสร็จแล้วว่าพอเมื่อวานนี้มันก็ออกอาการนะคะ ออกอาการเริ่มปวดหัวมึนๆนะคะแล้วบอกอาการอย่างนี้เป็นไข้หวัดใหญ่ มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพอร้อนเราก็เปิดพัดลมเยอะเราก็ไปอยู่ใกล้ที่เย็นๆเนี่ยนะคะ พอ เนี่ยยังดีที่ว่าได้ไปทำธุระมาเสร็จเรียบร้อย นี่ก็ว่าจะต้องออกอีกก็เลย วันสองวันเนี่ยนะคะยังรอนัดหมายอยู่ คนที่นัดหมายจะไปเจอเขาเนี่ยเขาไปต่างประเทศเขายังไม่กลับนะคะ <coughs> เราก็เลยรออยู่ว่าอีก 2-3 วันแล้วก็ดีได้จังหวะ เราพักผ่อนพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สบายก็ไม่อยากออกไปไหนขับรถแล้วมันไม่ชัวร์ <laughs> มันจะมึนหัวอย่างเงี้ยแล้วก็มึนอยู่ที่ตรงเนี้ยแล้วบอกโอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องเป็นหวัดแน่ๆไข้หวัดทั้งที่ฉีดยาไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ เสียงหาย <laughs> ไข้หวัดใหญ่มาได้2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนน่ะนะคะ ที่เคย ลงคลิปให้ชมนะคะ มันก็อาการดีไม่เป็นไรเนี่ยมันสภาพอากาศเนี้ยแล้วที่ว่าเราไปโดนฝนกลับมาก็สระผมเลยนะคะ เนี่ยก็2 รอบแล้วที่โดนฝนก็สระผมเลยก็โอเค คิดว่าบรรยากาศในช่วงกลางคืนที่ 2-3 วันเนี่ย ฝนมันตกติดต่อกัน ช่วงค่ำๆมันจะร้อนมากๆ แล้วเสร็จแล้วมันก็มาหนาวตอนดึกเนี่ย แล้วก็นอนหลับแล้วเราก็ขี้เกียจ มันหลับมันติดพันมันไม่อยากลุกขึ้นมาปิดแอร์ปิดพัดลม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวแต่รู้สึกเย็นๆแต่ก็โอเค ก็มีผ้าห่มอยู่แล้วนะคะ แต่เนี้ยอาการเนี่ยบอกเป็นไข้หวัด ก็ทานยาเดี๋ยวพักผ่อน ก็วันนี้ก็คุยกันไม่ยาวนะคะ คุยกันสั้นๆเพื่อว่า แจ้งผล <laughs> แจ้งผลที่ว่าเรารู้สึกไม่สบายวันก่อนเนี่ย แล้วก็ได้นอนพักนี่วันนี้เช้านี้ก็ทานยา ทานข้าวทานยาเสร็จแล้วก็ มาช่วงบ่ายนี้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เงียบสงบพอควร เขาไปพักคนงานที่เขาทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านเราที่เขามีปูหินอ่อนทำอะไรต่างๆทำอะไรใหม่เนี่ยเขาพักเราก็เลยมันเงียบหน่อยก็เลยมาอัดคลิปให้ชมนะคะ
วันก่อนเปิดเข้าไปดูใน YouTube Studio นะคะเราก็อ้าวชั่วโมงเราหายไปไหนได้ยังไงมัน 4,000 ชั่วโมงไปแล้ว ตอนนี้ลดเหลือ 3,500 กว่าๆเองนะคะ หายไป 400 กว่าชั่วโมงหายไปได้ยังไง เราก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวรอดู พยายามจะเช็คจดไว้ทุกวันค่ะ มันก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวต้องคอยดูสังเกตต่อไปก่อนนะคะ แล้วจะทำยังไงต่อไปมาว่ากันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากๆ
ก็วันนี้คุยกันสั้นๆค่ะคุยกันไม่ยาวนะคะ แล้วก็ เป็นคุยอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ มาเป็นเพื่อนกันค่ะนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ